สวัสดีครับทุกท่านพบกับช่องไลฟ์สไตล์ชัยธัชกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีเรื่องราวดีๆของพุทธกาล ของพระพุทธเจ้ามานำเสนอครับ แล้วก็เป็นแนวทางที่ดีเกี่ยวกับการสั่งสอน กับธรรมะของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ 5 สิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสอน แค่เราสละเวลาอ่านสัก1 นาที และจะเข้าใจชีวิตมากขึ้นได้เลยทีเดียวครับ พระพุทธองค์ทรงสอนพวกเราว่า สิ่งหนึ่งไม่ว่าเราจะได้พบเจอใคร เขาเหล่านั้นคือคนที่เราจะต้องได้พบเจอ ไม่มีใครเข้ามาในชีวิตเราได้โดยเหตุบังเอิญแน่นอนครับ 2. ไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวใดๆ เกิดขึ้นในชีวิตเรา มันเป็นเรื่องที่จะต้องเกิด ไม่ว่าเรื่องนั้นจะดีหรือร้าย ไม่มีเรื่องใดที่บังเอิญครับ เพราะเราก็เคยทำอย่างนี้กับเขามาก่อนเมื่ออดีตชาติเช่นกัน ข้อที่ 3 เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น เกิดขึ้นเมื่อไหร่ ที่ไหน เวลาใด นั่นคือเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้ว ไม่มีอะไรที่ไม่ควรเกิด เพราะมันต้องเกิด ต่อให้เราเตรียมตัวหรือไม่ได้เตรียมตัวเมื่อปัจจัยถึงพร้อม สิ่งเหล่านั้นก็เกิดขึ้นได้ในทันทีครับ ข้อที่ 4 เมื่อปัจจัยจบต้องยอมรับว่ามันจบ อย่าเหนี่ยวรั้ง อย่าเอาแต่อะไรอาวรณ์ ขอให้รู้ว่าเมื่อสุดมือสอยก็ให้ปล่อยมือมันไปครับ กล้าเผชิญในสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะเรื่องดีๆกำลังรอคุณอยู่ข้างหน้าอีกเยอะแยะมากมายเลยครับ ข้อที่ 5 ทำความดีในปัจจุบันให้มากที่สุด เช่นแล้วไม่ว่าต้องสนใจว่าเราเคยทำกรรมอะไรมาบ้าง เพราะคิดไปแล้วก็เปล่าประโยชน์ เพราะ เราทำอะไรกรรมเก่าไม่ได้แล้ว แต่ผู้มีปัญญาจะคิดว่ากรรมใหม่ดีๆมีอะไรที่ยังไม่ได้ทำ และควรทำได้บ้าง เราจึงทำสรุปกรรมดีในปัจจุบันสำคัญที่สุดครับ พระพุทธองค์สอนว่าการนินทาว่าร้ายเป็นเรื่องของเขา การอภัยเป็นเรื่องของเราครับ การชอบพูดถึงความดีของเขาคือความดีของเราด้วย การชอบพูดถึงความไม่ดีของเขา คือความไม่ดีของเราด้วยเช่นกันครับ จากช่อง ไลฟ์สไตล์ชัยธัช สวัสดีครับ